สวัสดีค่ะคลิปสองนะคลิปถ้ามันถึง สิบเอ็ด สิบสอง คือคุณสุไม่สามารถลง Facebook ได้นะคะแต่คุณสุลง YouTube ได้นะคะ อ่า ก็อีกตัวหนึ่งก็คือซีโอนตินนะคะซีโอนตินนี่เพื่อนๆก็เห็นคุณสุใส่แล้วเนาะถักขึ้นมาใส่แล้วก็เก๋ดีก็ขาวดีดูดูซอฟๆดูดูเหมือนนักปฏิบัติธรรม <laughs> อันนี้คือเขียวขี้ม้านะคะคุณสุก็ติดพี่คนหนึ่งก็เบอร์สี่สิบเขียวขี้ม้ากับอ่า ซีโอนตินนะคะพี่สายสุดาอะไรไงนะคะก็สั่งสองตัวแต่พี่ก็บอกว่าจะวันที่เก้านะคะอันนี้เพิ่งวันที่เจ็ดก็เดี๋ยวเดี๋ยวถักให้นะคะแต่ก็ถักได้ถ้าเสื้อแขนยาวคุณสุก็พอถักได้วันหนึ่งก็สองสามตัวอยู่นะคะก็ไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วก็พี่พะเยาก็สีขาวนะคะเบอร์สี่สิบเดี๋ยวถักให้นะคะคือเสื้อถัก เสื้อแขนเนี่ยคือเสื้อแขนกุดกับเสื้อแขนยาวเนี่ยคุณสุจะถักให้เสร็จเดือนนี้ทั้งหมดทั้งหมดทั้งน้องหวังน้องอะไรคือทั้งหมดเลยนะคะจะพยายามนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาพูดถึง เรามาพูดถึงผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายไทยลือนะคะผ้าฝ้ายไทยลือตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายปักไทยลือ ที่มานะคะที่ว่ามาใหม่เลยนะคะมาเมื่อวานแต่พอดีเมื่อวานนี้คุณสุขายไอ้ตัวไอ้ตัว ตัว ตัวลายตะหล่องขิดอ่าของเชียงใหม่อยู่คุณสุก็เลย คือคุณสุเลยไม่ได้พูดถึงผ้าฝ้ายตัวตัวไทยลือปักว่ามาใหม่ว่ามาว่ามาตัวไหนแต่ตอนนี้คุณสุจะพูดถึงผ้าฝ้ายปักตัวเก่าที่เหลือก่อนนะคะ ตัวเก่าที่เหลือนะคะเพราะว่าถ้างั้นคุณสุจะได้ตีกลับแล้วเปลี่ยนตัวใหม่มานะคะอันนี้คือสีเหลืองที่เหลือนะคะนะคะสีเหลืองนะคะเขาเหลืองเหลืองเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อนๆนะคะ นะคะ เหลืองอ่อนๆนะคะคุณสุคิดว่าเหลืองตัวนี้เขาเหลืองสวยนะคะเวลาเราไปงานราชการนะคะ นะคะเป็นงานราชการก็ใส่สีเหลืองซอฟต์ๆตัวนี้เพราะเขามีลายปักนิดหน่อยเขาออกมาเขาก็จะโอเคนะคะ โอเค แล้วก็สีแดงที่คุณสุใส่ให้หุ่นเมื่อวัน เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ สีแดงตัวนี้นะคะถ้าคุณสุคืนก็จะคืนแดงกับคืนเหลืองนะคะถ้าถ้าถ้าไม่มีใครจับจองนะคะคุณสุก็จะคืนและเปลี่ยนตัวใหม่มานะคะตัวที่ขายได้นะคะ เพราะว่าวันนี้คุณสุก็จะตัดสินใจแล้วนะคะถ้าคนไหนจะรับก็นะคะสี่ผืนคุณสุก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะสี่ผืนพันนะคะ ส่วนตัวนี้คุณสุคงไม่ส่งคืนเพราะว่ามันเหลือผืนเดียวแล้วเขาสวยนะคะ เขาสวยเนาะ ตัวนี้คือส้มนะคะคือส้มนะคะ คือส้มคุณสุก็คิดว่ามันสวยแล้วคุณสุก็ โอเคนะคะบางครั้งมันจะมีได้ฟืมมันเหลี่ยมๆกันหน่อยนึงนะคะถ้าไปตัดก็ไม่เป็นไรนะคะก็จะเป็นธรรมชาติหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะ นะคะเพราะงานเขาสวยนะคะสีนี้คุณสุตัดออกมาแล้วคุณสุคิดว่ามันสวยคุณสุก็เลยคิดว่าโอเคตัวนี้เหลือแค่ผืนเดียวก็คิดว่าจะไม่จะไม่คืนก็จะคืน จะคืนไม่กี่ผืนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำเงินนะคะเป็นน้ำเงินดอกบัวฟ้ามบัวหงายเชิงอยู่ล่างนะคะลายตะหล่องนะคะ โอเคเนาะ ผมก็จะใส่ให้ชมนะคะ สีม่วงนะคะลายเขาสวยนะคะตัดออกมาเราก็จะดูเด่นตรงเชิงเขานะคะตรงเชิงเขาเนาะ ตัดออกมาสวยแน่นอนนะคะแต่คงจะรอเป็นอาทิตย์หน้างานตักของงานปักถึงจะมานะคะงานของไทยลื้อเดี๋ยวก็เพื่อนๆก็รอชมที่ก็ตัดเสร็จแล้วคุณสุก็จะ ไหลคุณสุก็จะไหลให้ชมนะคะว่านางออกมาสวยแค่ไหนนะคะ ส่วนเขียวมะนาวนะคะเขียวมะนาวลายตัวนี้นะคะ นะลายตัวเขียวมะนาวนะคะ นะเขาสวยนะคะ สีเขาเห็นไหมคะ เหลืองเหลืองเหลืองอมเขียวนิดๆแต่ลายปักเขาสวยนะคะสีเขาเป็นสีรุ้งนะคะตรงตะหล่องนี่เขาเป็นสีรุ้งแล้วก็งานขีดเขาหลายสีนะคะหลากหลายสีแต่เขาซบๆหากันนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็ น้ำตาลไหมนะคะ น้ำตาลไหมเนี่ยก็คือใส่ถึงแปดสิบเก้าสิบถ้าไม่ตายก่อนผ้าถุงเนาะก็ใส่ไปเพราะว่าเขาเป็นสีที่เทากับน้ำตาลนะคะแต่เขามาเล่นสีลงตรงนี้นะจะออกอมเขียวนิดๆนะคะเขาดีไซน์ใช้ได้เนาะ อันนี้คุณสุก็น่าจะเหลือผืนเดียวนะคะ อันนี้ นะคะเป็นน้ำตาลถ้าซื้อไปฝากผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ข้าราชการผู้ใหญ่เนี่ย สีนี้เหมาะสมนะคะดูเรียบร้อยดีแต่เราต้องอ่านใจผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่บางคนก็ชอบสีแป๊ด <laughs> เหมือนพี่เนี่ยค่ะเขาสั่งสีแดง นะคะต้องต้องคือเราต้องดูผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้คือเทานะคะเทาอมน้ำตาลนะเทาอมน้ำตาลน้องสุคิดว่า ไม่ค่อยมีใครทอนะคะ แต่ตัวนี้เขาทอออกมาก็ดีไซน์ก็โอเคนะคะ งานเขาโอเคเพราะว่าจกเขาเพราะปักข้างล่างเป็นเหลืองไงคะตัวนี้ปักเป็นกะปิชมพูฟ้าใช่ไหมอันนี้ปักข้างล่างก็เป็นเหลืองเขาเราดูเก๋ขึ้นมานะออกเทาๆออกเรียบร้อยเรียบร้อยแต่ซ่อนแต่ซ่อนความเก๋ไว้ไว้ไว้ติดจกเขานะคะ นี่นะคะ งานเขาก็สวยดีนะคะ อันนี้น่าจะเหลืออยู่สองผืนหรือผืนเดียวนะคะตอนนี้อันเก่าๆก็เหลืออย่างละผืนนะคะตัวนี้คือม่วงนะคะ ม่วงงานบัวฟ้ามบัวหงายนะคะ ดูงานปักเขานะคะ คือม่วงเนาะถ้าใครอยากได้ ม่วงลายตะลองเราก็เอาไปใส่ <laughs> ตรงนี้แอบตรงนี้แอบโบราณข้างล่างแอบปักบัว <laughs> นะคะก็สวยดีเนาะ แล้วก็ เมื่อกี้คุณสุพูดไปแล้วน้ำเงินเนาะ แต่นี้ก็มาพูดถึงส้มนะคะ ส้มบัวนะคะแต่เขามีครีมขั้นนะคะ ส้มบัวเนาะ ส้มเขาไม่ได้ส้มแปดนะคะส้มเขาดูเรียบร้อยนะคะใส่กับเสื้อสีส้มเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ใส่เสื้อสีส้มแขนกุดเอาไปถักนะคะก็เก๋ๆสวยๆนะคะ ใจคุณสุล็อตนี้คุณสุก็อยากได้ทุกสีนะคะนะคะแต่ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน <laughs> ไม่ได้ขาดทุนกำไรนี่สีฟ้านะสีฟ้าที่เพิ่งมานะคะฟ้าอ่อนๆนะคะ ฟ้าอ่อนๆนะบอกฟ้ามองไงตรงตีนจบในฟ้าเพิ่งมาค่ะเพิ่งมา เพิ่งมาเมื่อวานนะคะฟ้าตอนนั้นคุณสุขายหมดแล้วนะคะ นะคะอันนี้คือฟ้าเนาะ ฟ้าฟ้านมเขาเรียกนะอันนี้ฟ้านมเนาะ นี่สีส้มนะคะ สีส้มนะคะสีที่คุณสุตัดใส่นะคะ ใส่เมื่อไรสวยทุกที <laughs> คุณสุตัดสีส้มแล้วก็สีชมพูนะคะ ว่าไปนะอยากได้ทุกสีเลยเนาะ นี่คือสีส้มนะคะ ส้มเสร็จแล้วก็ อันนี้ชมพูอันนี้คนละสีนะคะ เห็นไหมคะอันนี้เป็นกะปิอันนี้เป็นชมพูกะปินะคะคนละสีแต่แต่ตรงนี้เขาแอบซ่อนชมพูเข้มฝานะคะแต่ตัวนี้ชมพูเขาจะอ่อนฝาไหมคะเขาดีไซน์นะ เห็นไหมคะใครชอบแบบ เรียบๆนะคะ สีนี้เรียบฝานะคะ <laughs> เรียบตัวนี้เรียบแล้วตัวนี้เรียบฝาอ่าคล้ายๆกันนะคะตัวนี้หวานขึ้นมาแล้วก็มาตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้นะคะคล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้ คุณสุก็จะมาพูดถึง บัวนะคะ ฝักบัวบัวหงนะคะบัวหงนี่คือคุณสุเพิ่งสั่งมาใหม่เมื่อวานนะคะอันนี้บัวหงสีม่วงนะคะอันเก่าคือหมดไปนานแล้วนะคะ อันนี้คือบัวหงสีม่วงนะคะแล้วก็บัวหงสีแดงนะคะคือเขาก็ทอแค่สองสีบัวนะคะ หงนี่ก็ทอสองสีนะคะคือแดงกับม่วงนะคะสีแดงที่คุณสุตัดใช่ไหมฮะอันนี้สีม่วงที่คุณสุไม่ได้ตัดนะคะก็เรียกเอาระหว่างม่วงกับแดงนะคะถามว่าอันไหนสวยก็สวยทั้งสองนางนะคะใส่กับสีขาวสีครีมได้ทั้งสองสองตัวเลยนะคะคนไหนอยากได้สีอะไรก็ก็บอกคุณสุเพราะว่ามันเพิ่งมานะคะคุณสุหมดไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเมื่อก่อนคุณสุเอามาก็อย่างละสิบผืนก็หมดนะคะนี่ก็เอามาใหม่ฮะอย่างละห้าผืนตอนนี้ เรามาพูดถึงถ้าคลิปนี้หมดสิบ สิบนาทีคุณสุก็จะตัดไปคลิปสามนะคะคลิปสามนี่คุณสุจะพูดถึง ผ้าถุงที่มาใหม่เลยนะคะที่เป็นลายใหม่นะคะที่ที่คุณสุยังไม่ได้ขายนะคะมาดูกันนะคะ ไหนๆก็วันอังคารเราก็โชว์สีหวานๆไปซะเลยนะคะ นะเห็นไหมคะ สีอะไรเอ่ยนะคะเทาอมชมพูนะคะ อันนี้คือเทาแล้วก็มีเส้นชมพูเห็นไหมคะ ดูงานปักเขาฮะ งานปักเขาชมพูแล้วฟ้านมนะคะแล้วมีเหลืองข้างในนะคะเก๋มากสวยมากมีผืนหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นกะปินะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ เห็นไหมคะ คุณสุใส่ให้ชมนะคะขออนุญาตใช้เท้านะคะ ใช้เท้าหน่อยเพราะก้มก็ขี้เกียจอะผู้สูงวัยเขาไม่ให้ก้มเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ คน เราจะเอาด้านนี้ขึ้นด้านนู้นลง ได้แล้วเอาด้านนู้น ขึ้นด้านนี้ลงได้นะคะงานปักนี้ถ้าถ้าเรามีลายอยู่กลางเราสามารถตัดสินใจ บอกช่างเขาได้ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ นะคะมันขึ้นอยู่ว่าเสื้อคือเสื้อเรามีอ่ะคือเราจะใส่เสื้อถักสีอะไรแค่นั้นเองนะคะแล้วเราก็ เราแล้วเราก็ตัดนะคะแต่ถ้าเราใส่เทาเราก็เอาเทาขึ้นนะคะถ้าเราใส่กะปิหรือชมพูหรือน้ำตาลเราก็เอาทางนี้ขึ้นนะคะเพราะว่าตัวคาดเขาอยู่กลางนะคะเราสามารถเอาขึ้นทางไหนก็ได้เดี๋ยวคุณสุตัดวิดีโอก่อนนะคะ